สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแจ็คแม็คโคร ดั้มซิ่งนะคะ มาติดตาม เจ้าซาดี้ SY 215นะคะ ตัวใหญ่ SY 215C ค่ะ ใกล้จะจบงานแล้วค่ะ โอ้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  เสียวอยู่นะคะ <laughs> ค่ะ เป็นงานขุดบ่อนะคะ ขุดสระ ใช้น้ำเพื่อการเกษตรนะคะ ทำไร่ทุเรียนค่ะ พี่คนขับนะคะ ฝีมือมากค่ะ คุยกับเฮียเจ้าของสวนทุเรียนนะคะ แปลงนี้ โดยทีมงาน หมอหน่อยนะคะ หรือว่าเจ๊เล็กราศีกุลค่ะ เฮียเจ้าของอัน สวนทุเรียนได้ใส่บริการเป็นแปลงที่สองแล้วค่ะ บอกว่า คนขับฝีมือดีติดใจนะคะ ผู้ใดสนใจก็ติดต่อมาได้นะคะ 0861417017 นะคะ เบอร์โทร หมอหน่อยค่ะ เจ้าของแมคโคร นะคะ เมื่อ2-3 วันที่แล้วเจ้าของ สระนะคะ เจ้าของสวนทุเรียนพื้นนี่บอกว่า ขอบสระได้ถล่มนะคะ นี่ได้แก้ไขเพิ่งจะเสร็จสิ้นนะคะ ถล่มลงไป แต่ว่าคนขับฝีมือดีค่ะ แก้ไขเป็นที่ถูกใจของเจ้าของสวนนะคะ เจ้าซานี่รุ่นนี้นะคะ 18 แรงม้านะคะ รถใหม่แกะกล่องมาเลยค่ะ โอ้ น้ำมันบ่มีเยิ้มเลยนะคะ เพราะว่าเป็นโตใหม่ เป็นรุ่น ตัวท็อปของไอ้ซานี่นะคะ รุ่น215เนี่ยค่ะ 21 ตันครึ่งนะคะ ซานี่ SY 215C เป็น AEC นะคะ รุ่นใหม่ของซานี่นะคะ 4 สูบ100 ตูดยังสวยอยู่ค่ะ โห เบิ่งค่ะ เบิ่งแท็กนะคะ ช่วงล่างนะคะ เบิ่ง จ้วงเต็มอุ่มไปเลยค่ะ ใหญ่ ถือว่าสวิงเร็ว สวิง เร็วอยู่นะคะ สำหรับเจ้าตัวใหญ่ตัวนี้ ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแจ็คแม็คโคร ดั้มซิ่งนำแหน่เด้อจ้า สวัสดีจ้า